สวัสดีครับ เภสัชประจำบ้าน ep ยี่สิบ เพราะเราอยากทำให้คุณดูแลสุขภาพได้ดีขึ้นกว่าเดิม และภาษาที่เราใช้เราจะใช้แบบความเข้าใจเป็นหลักเหมือนกับเวลาที่เราเดินเข้าร้านยาแล้วได้ไปปรึกษากับเภสัชกรประจำร้าน ในหัวข้อตอนนี้ที่เรากำลังคุยกันอยู่คือการปวดท้องยาที่เอาไว้ใช้ในการแก้ปวดท้องเนี่ยมันมีหลากหลายตัวนะครับ หลากหลายกลุ่มหลากหลายตัวปวดท้องมีหลากหลายรูปแบบ ทำให้บางทียาที่เรากำลังต้องการเนี่ยมันเอาไว้ใช้ทำอะไรกันแน่ แล้วมันมันมันรักษาอาการของฉันตอนนี้ได้หรือเปล่า เราจะมาสร้างความเข้าใจตรงนี้กัน ในคลิปตอนนี้เรากำลังคุยถึงตัวยาคือ miracid แต่ miracid คือชื่อการค้าเนาะ ยาที่กลุ่มนี้เนี่ย ยากลุ่มนี้เนี่ย มันคือชื่อจริงๆคือ PPI นะครับ proton pump inhibitor ยาในกลุ่มนี้มีอะไรบ้าง ยาในกลุ่มนี้มีกลไกในการทำงานยังไง แล้วคนไข้ประมาณไหนถึงควรจะใช้ยากลุ่มนี้ คลิปนี้จะพาไปดูกันครับ มาดูกันก่อนว่ายาในกลุ่มนี้ เราจะรู้ได้ไงว่ามันคือยากลุ่มนี้ อ่า ยาในกลุ่มนี้มีข้อเด่นคือบางทีมันจะเป็นยาที่กินก่อนอาหารประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ กินก่อนอาหารครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมง วันละหนึ่งถึงสองครั้งนะครับ ยาในกลุ่มนี้จะลงชื่อด้วย azole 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 เช่น omeprazole lansoprazole esomeprazole dexlansoprazole azole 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 พวกนี้และกินก่อนอาหาร ยาในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับ รักษาโรคกระเพาะด้วยนะอ่ะยาในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่แล้ว จะเป็นยาในกลุ่ม PPI PPI มีหน้าที่อะไร proton pump inhibitor มีหน้าที่ทำอะไร ยาในกลุ่มนี้มันจะเป็นตัวที่ยับยั้งการเริ่มการหลั่งกรดในกระเพาะอาหาร กรด ปกติแล้วมันจะหลั่งปรื๊สอ่าพอกรดมันหลั่งออกมาปุ๊บมันก็จะไปโดนแผลทำให้แผลเรามันเปื่อย และมันก็หายยากนะครับ ในกรณีคนไข้เกิดแผลในกระเพาะอาหารขึ้นเรียบร้อย กรดมันหลั่งออกมา ในจากต่อมต่อมกรดเนี่ยปรึ๊สหลั่งออกมากรดมาโดนแผลแผลมันก็เบิร์นนะครับยาในกลุ่มนี้พอเรากินเข้าไปปุ๊บมันจะไปยับยั้งการกระตุ้นที่มันเกิดการหลั่งกรดตรงนี้ทำให้กรดตรงนี้หลั่งออกมายากขึ้น หรือโดนกระตุ้นได้ยากขึ้น อันจะทำให้น้ำกรดที่มันหลั่งออกมาอย่างเยอะมากจนเกินไปเนี่ยมันลดปริมาณการหลั่งกรดลง น้ำกรดมันออกมามันจะได้มาชาแผลน้อยลง แผลเราจะได้ค่อยๆดีขึ้น ฟังดีๆนะเบรกนิดนึง แผลเราค่อยๆดีขึ้นแปลว่ามันใช้เวลาในการรักษาแผลที่เกิดขึ้นด้วยใช้เวลาในการรักษาด้วยอ่ะกรดมันออกมาน้อยลงมาชะแผลน้อยลงแผลเราจะได้ค่อยๆดีขึ้นได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับใช้เวลาในการรักษาสักระยะหนึ่งประมาณหนึ่งสัปดาห์ขึ้นไปโอเคนี่คือกลไกของยายับยั้งการเริ่มการหลั่งกรด เข้าหมวดของคำถามเลย โอเค คนไข้แบบไหนถึงควรจะกินยาในกลุ่มของ PPI คนไข้กลุ่มไหนหรอ คนไข้กลุ่มที่มีแผลในทางเดินอาหารบริเวณของกระเพาะอาหารนะครับ แล้วก็บริเวณลำไส้เล็กส่วนต้น ปวดก่อนกินข้าวเยอะๆ หรืออาจจะมีการปวดหลังกินข้าวก็ได้ คือน้ำกรดมันออกมาแล้วมันมาทะลักโดนแผลเยอะมากจนเกินไป แล้วแผลเนี่ยมันเป็นเรื้อรังมาประมาณสักสัปดาห์หนึ่งขึ้นมาละ พยายามลดกรดแล้วปรับพฤติกรรมแล้ว แต่ก็ยังมีอาการเจ็บจุกในบริเวณลิ้นปี่ บริเวณต่ำกว่า ต่ำกว่าลิ้นปี่ลงมาสักนิดหนึ่ง คืออย่างนี้บริเวณลิ้นปี่นะครับผมเจ็บจุกบริเวณนี้ หรือว่าอาจจะต่ำลงมานิดนึง ซึ่งมันเป็นช่วงที่ต่อระหว่างกระเพาะอาหารต่อลงลำไส้เล็กนะครับ ช่วงนี้จะโดนกรดที่มันชะได้ค่อนข้างง่ายทำให้เกิดแผล เราก็จะจ่ายยากลุ่มนี้ไปให้ โอเค อีกทีนึง คนไข้กลุ่มไหนบ้างที่ควรจะกินยาในกลุ่ม PPI เป็นมาสักระยะปวดท้องแบบกรดกัดแผล มาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ปรับพฤติกรรมแล้วไม่หายเสียที คนไข้กลุ่มไหนอีกที่ควรจะใช้ยาในกลุ่มของ PPI กลุ่มที่พยายามรักษาด้วยตัวเองแล้วด้วยการกินยาสะเทินกรดกลุ่มของพวกแอนตาซินเบลซิดอะไรก็แล้วแต่ พยายามสะเทินกรดแล้ว แต่ไม่ได้ผลแต่ก็ยังมีอาการปวดเรื้อรังอยู่ แล้วคิดว่าเนี่ยมีแผลเกิดขึ้นในกระเพาะอาหาร ส่วนใหญ่ที่ร้านยาเราจะเจอแบบนี้ แต่ถ้าเกิดในเคสที่ deep มากขึ้นหรือมีอาการใดๆมากขึ้น อันนี้ต้องคุยกันอีกทีนึงนะครับ อย่างเช่น มีการกินยาในกลุ่มของสเตียรอยด์ต่อเนื่องนานๆ มีการกินยาในกลุ่มของการกดกัดกระเพาะนานๆ อ่ะ อันนี้อาจจะต้องมาคุยกันหน่อยนะครับ ยาตัวนี้มีข้อควรระวังอะไรอีก อ่ะ เนื่องจากว่าเอาที่เจอบ่อยในร้านยาก่อนเลยนะ คือกินเยอะมากเกินไป คนไข้มาแล้วคนไข้กินกลุ่มของ PPI เยอะครับ วันหนึ่งคือเช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง ในขณะที่จริงๆแล้วคนไข้ไม่ได้ปวดท้องแล้ว แต่ว่าหมอเขาสั่งหยุดมานานละ หมอจ่ายยามาสักระยะหนึ่ง รักษาหายแล้ว แต่พอคนไข้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรปุ๊บก็กลับมากินกลุ่มนี้ใหม่ ทำให้มันกลายเป็นกรดที่มันควรจะหลั่งออกมาในปริมาณหนึ่งอ่ะ มันไม่หลั่งออกมาเลย ทำให้อาหารไม่ย่อย นี่คือข้อเสียนะครับ กินยาเยอะมากเกินไปจนกรดมันไม่หลั่ง ทำให้อาหารไม่ย่อย แล้วก็เกิดภาวะท้องอืด นี่คืออันแรกที่เราเจอ กินยาในกลุ่ม PPI ต้องระวังอะไรอีก คือการกินยาคู่กับกลุ่มของพวกไมเกรนนะครับ และอาจจะทำให้เกิดภาวะของเส้นเลือดส่วนปลายตีบได้ง่ายนะครับ หรือการกินยาคู่กับกลุ่มของการฆ่าเชื้อราต่างๆ อาจจะต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นนะครับ อะไรอีกที่ต้องเตือนในกลุ่มของการกินยากลุ่มนี้ เอ่อ ยาในกลุ่มของพวก PPI กินยาเยอะเกินไป กินคู่กันกับยาตัวอื่น แล้วก็กินยาไม่ต่อเนื่อง แล้วหวังผล กินยาไม่ต่อเนื่องแปลว่าโอ้ยฉันกิน PPI ไปประมาณสัก สี่ห้า วัน อาการเหมือนดีขึ้นหยุดกินยาละ แต่อันนี้มีปัญหาแน่ก็คือแผลมันจะเหมือนแบบอะทุเลาลงมานิดนึงกินไปประมาณสัก สี่ห้า วันอาการเหมือนจะดีขึ้นแล้วก็หยุดกินยา นะครับแผลมันที่กำลังจะหายกรดมันมาอีกรอบแล้วทำให้แผลไม่หายดังนั้นจะกินยากลุ่ม PPI ต้องกินต่อเนื่องสักระยะหนึ่งประมาณ สิบสี่ วันโดยประมาณและอาจจะกินยาวไปมากกว่านั้นได้ขึ้นอยู่กับการปรับพฤติกรรมของคนไข้ ดอกที่สองเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะบอกว่ากินยาไม่ต่อเนื่องสองคือหวังผลเร็วคือมันเหมือนตอนนี้คนไข้ปวดอยู่แล้วต้องการจะรีบหายกินตัวเนี้ยระหวังผลให้หายเลยไม่หายนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันยับยั้งการเริ่มการหลั่งกรดดังนั้นมันจะใช้เวลาในการที่จะทำให้แผลเราค่อยๆหายได้ด้วยตัวมันเองอันนี้ก็ให้ระวังนิดนึง ข้อควรระวังประมาณนี้น่าน่าจะเป็นแค่ประมาณนี้ที่เราเจอในร้านยาบ่อยๆเนาะแต่ถ้าเกิดเราสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็ปรึกษากับเภสัชกรประจำร้านหรือว่าไปปรึกษากับคุณหมอที่คลินิกได้ทีหนึ่งนะครับ สำหรับยาตัวนี้ก็น่าจะฝากเอาไว้ประมาณนี้ถ้าสงสัยเพิ่มเติมหรือมีข้อคำถามใดๆก็สามารถฝากคำถามเอาไว้ด้านล่างได้ถ้ายังไงจะรีบกลับมาตอบให้นะครับขอบคุณครับ